เจ้าแม่เพิ่นครับผมกระโปรงแดงเลยครับเด้อมาขอฝากขอผลขอโชคขอลาภนำมาครับไปคารวะเพิ่นได้ไหมครับผม เอ้ยลูกตาลก็มาขอฝากขอฝนเด้อในตำบลถาวรตำบลเจริญสุขตำบลจระเข้มาในแถวประเทศไทยเฮานี่ละเออนำนะฝนแล้วขอฝากขอฝนเด้อครับเด้อให้โชคให้ลาภนะครับให้อยู่ดีมีสุขให้หากินง่ายครับผมสาธุ เอาพี่น้อง บ้านนี้บอกเจ้าแม่เพิ่นแล้ว ก็สิไปเบิ่งไปทำพิธีขอฝนด้วยกันเพิ่นอยากได้บั้งไฟเออบั้งไฟยี่สิบบั้งเดี๋ยวสิจัดให้ครับผมเพราะว่าจัดมาแล้วครับเอาไปเบิ่งกันนะครับเนาะติดตามครับผม ครับนี่อาจารย์นายครับผมหน้าตามือนี้รู้สึกดีสดใสขึ้นกว่าเก่าครับผม เป็นไงครับอาจารย์ช่วงนี้
กำลังเฮ็ดรุ่นใหม่อยู่ครับ
รุ่นใหม่ยืนบ่รุ่นวังหันนี่
ตัวมันมัน
บ่ไหว
บ่ไหวครับ
สาหัสเนาะ
แม่น
คือว่าสาหัสผมไปเบิ่งติดตามทุกสนามอยู่กะคือว่าสาหัสเนาะครับเนาะแต่มื้อนี้
รอติดตามครับ
เราติดตามเป็นบ่ มื้อนี้มีมีปล่อยบ่ครับอาจารย์
วันนี้บ่ทันมีครับ
อ๋อมาเบิ่งซื่อเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบว่ามาถวายย่าปู
เบิ่งก่อน
กับแม่ย่ากระโปรงแดงเพิ่นเออเพราะว่าให้เพิ่น ขอฝนขอฟ้าเออฟ้าบ่ขอดอกขอแต่ฝนเนาะ
แม่นแม่น
อ่ามันแรงแห้งครับผมมาเดี๋ยวไปเบิ่งค่ายต่อไปครับผม
ครับผม
ไปทุบทิมด้วยไม่เอาผัวใหม่ทันทีเลยเนี่ยนะ
บ่มีเมียหรอครับอาจารย์
บ่
ครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับผมทีมงานครับเด้อมื้อนี้เพิ่นก็มาครับมาซอยเพราะว่า ย่าแม่กระโปรงแดงเพิ่นอยากได้บั้งไฟยี่สิบบั้งเฮาก็เฮ็ดไปครับตามความฝันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นอยากได้ให้เฮ็ดให้ฟ้าให้ฝนตกจัดเบิ่งครับผม อาจารย์ทีมงานไหนครับผมเนี่ย
ได้ได้แน่มา
เหมือนเดิมบ้านหินลาดแล้วครับนี่เนาะ ใส่ซื้ออย่างเนาะหนุ่มบ้านหินอีกหรือเปล่าครับผมนี่
คนบ้านหินคนบ้านหิน
คนบ้านหินเนาะเอาหนุ่มซะเพียง
คนดีกว่ามันได้หลายคน
เนาะมันได้หลายคนเนาะ
นุ่มมันได้เรา
เห็นมือนั่นดอกมองไฟสัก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 ไปไหมบังแรกไหม สุดยอดครับผมออกสองแปดสามรหัสเพิ่น เปิดห้าสิบห้าหกสิบ ห้า อ่ะครับผมมาติดตามมันครับ ซุปเปอร์หมอนทองมา มาเบิ่งครับผมมือนี่เป็นหมองไฟมา ถวายย่าแม่กระโปรงแดงนะครับเด้อเพิ่นว่ามันแรงมันยังหลายเอามาเบิ่งกันครับที่เป็นยังไงครับผม ครับหลายบางหลายหางเลยครับเด้อ กำลังลมหางหลังหูอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันมาลุ้นกันครับผม มาครับพี่น้องว่าทีมงานสามเท่าครับคนมักแง่บ่นี่เบิ่งหน้าคนมักแง่กันนะ เป็นตาแง่ดีอยู่วันนี้
ทีมงานสาม
พูดน่ะสามเท่าครับทีมงานสามเท่าครับผม เอาทั้งรถเลยเพิ่นดีป้าดบ่มีเงินเสาโรงแรม อ่าอ่าบ่เป็นหยังครับผม พี่น้อง ที่ว่ากะมื้อนี้ขอบั้งไฟยี่สิบบั้งนะครับเนาะ ย่าแม่กับโปงแดงไปเข้าฝันครับผมมาอยากได้บั้งไฟยี่สิบบั้ง หามันเฮ็ดไปตามมันบอกหามันฝนฟ้าดีขึ้นครับผมตามความเชื่อของ จารีตประเพณีอีสานเฮาครับผมมาเดี๋ยวติดตามครับผมสามเท่านะครับเด้อสิได้เวลาเท่าใด อ่า อ่าทีมงานไหนเนาะบ้านนี่มันไฟขึ้นตั้งโคโลอยู่นี่เนาะบ้านนี้เนาะ นี่ครับที่เด็ดเป็ดคู่ออดครับผมนี่ของแท้ครับ ครับ
ของแท้ทุกบังกันแหล้ว
ของแท้ทุกบังครับไม่มีของปลอมเลยครับ
บ่ผ่านจักบังนี่ละ
นี่เบิ้งครับมื้อนี้เป็นงานถวายย่าปูกระโปรงแดงเหมือนนะครับเด้อแม่ย่ากระโปรงแดงเพิ่นมันแรงมันแห้งหลายเพิ่นว่าอยากได้บั้งไฟถวายจักยี่สิบบังครับพี่น้อง มาจัดให้เพิ่น ปาด ใส่สิ่งหยังครับอาจารย์มื้อนี้
ฟังแล้วฟังแล้ว
ฮะ
ฟังครับแอบฟัง
แอบท้องคือเขานี่ตัวนี้บอกคนซื้อแอบนี่เนาะเออนี่ครับนี่นี่ครับว่าไงแอบทอง
กินเมื่อไรนี่
อันนี้แอบปลอมนี่แอบแท้เออพี่ครับ เบิ่งครับผมแอบทองนี่ของแท้อาจารย์เพิ่นอาจารย์เพิ่น
สั่นไหม
นี่ก็มักแง่กันเด้ออายุหลายปีนี่ก็มักแง่ครับ
บ่ว่ากระสร้างแล้ว
ของแค่สีมันถิ่มบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น งงงอกงงอก
ครับ เอ้ย แอบยังดีอยู่
หัวงอกมักแง
อ่าครับผมมาติดตามครับแอบทองได้เท่าไหร่ครับผมเอาอจย สวัสดีครับผมโอ้ยจุงกาแมวบโอนกุบคะเนี่ยเฮ้ยโมปีสโลยอ่ะ
กูอีกแน่แต่กู
เอ้า นี่ครับกำลังมัดโอ้ยหน้าตาคือแถวหนุ่มเมืองสอกเมืองซีเมืองหาเมืองหกเลยเนาะนี่แมนบนอมันคนเก่าบนอนี่ อาจารย์จุงกาครับเออ เอารหัสได้ในกับค่อยว่ากันนะครับเนาะมือนี้มาถวายย่าแม่กระโปรงแดงเพิ่นครับผมติดตามครับผม อ้าวมีรุ่นน้อยครับผมนี่ครับรุ่นหกหุ่นครับ อาจารย์อาจารย์ สถิติสูงสุดได้หลายปานใดครับผมรหัส หกสิบเจ็ดสิบคือผ่านแล้วแม่นบ่ บ่มีรอยน้ำหนาเลย
บ่บ่ฮอดร้อยอะ
บ้านบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเปิดร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบพุ่นน่ะ
บังมันบ่ยาวเนาะบังน้อยอะ
บ่เอามาเบิ่งกันครับใส่ซื้อหยังก่อนมื้อนี่ กูยังบ่ฮู้ซื้ออยู่ติ
หนุ่มบ้านโคกครับ
ฮะ
หนุ่มบ้านโคก
หนุ่มบ้านโคกอ่าหนุ่มบ้านโคกครับใจเงาเงาคือบ้านโคกหัวเสือครับบ้านเกษตรพัฒนาเอา โอ้ป้า มื้อนี้มาหาย่าแม่กระโปรงแดงบ่นี่
แม่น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 
คิดฮอดเพิ่นเพิ่นเข้าฝันติ เพิ่นฝันว่าไงก็อยากได้บั้งไฟยี่สิบบั้งติ
โอ้ยโดนละ เออโดนแล้วมายามเพิ่นเพิ่นมันแรงหลาย้ก็เลยเฮ็ด
โอ มันแรงแห้งติ
มาถวายเพิ่นให้ฝนฟ้า
ปาดนี่ครับเพิ่นมาครับแม่บ้านเพิ่นนะครับเด้อ สนามหม่องไฟหรือสิหม่องจุดหม่องไฟหม่องใดมีเพิ่นเป็นคนมักหม่องไฟครับเพิ่นนี่ ผมเคยถามเทื่อนึงว่าระหว่างเมียกับหม่องไฟเพิ่นสิเอาอันใดเพิ่นฟันมาเสียงแข็งเลยครับเอาเมียเพิ่นว่า
เอ้ยนี่ก็ได้
ครับนี่ครับนี่ครับของแท้ครับผมพี่น้องอ้าว อันนี้เจนงนี่ครับเด้อนี่คุณนายของ
แน่นอนของเพิ่น
เอ่อ
แน่นอนของเพิ่นแน่นอนของเพิ่น
สุดยอดครับผมนี่มาดามของ นายของแท้มันครับผมสุดยอดครับผมนี่บอยรูปหล่อคนมักแท่ง
มื้อนี้บ่มี บ่มีก๋วยเตี๋ยวขายได้มื้อนี้
ฮะ ฮะ
มีแต่มาม่ากินไปก่อนเด้อ
เอาห้องทองก่อนเนาะ
เออ
ครับเออคือแต่ว่าเฮามันมันมันเป็นงานเนี่ยมันคือมาเป็นแบบเฉพาะการ
แม่น
แมนครับผมเอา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 ดูกันครับพี่น้องมื้อนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
มาถวายเพิ่น
เอาครับตอนนี้คนบ้านหินก็เคลื่อนย้ายมาอีกหนึ่งบ้างนะครับเด้อคนบ้านหินทางฐานแอบทองครับผม เออ กำลังเดินทางมาครับมาถวายย่าแม่กระโปรงแดงเฮานะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเด้อมือวันแม่นะครับเด้อมือวันแม่ เอาคนบ้านหินครับห้าสิบห้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ข่อยบ่ได้
เอาพร้อมไป
ของไผ่
พร้อมแล้วอาจารย์พร้อมยังอ่าขอให้โชคดีครับ
ให้ข่อยพันหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป ไป
บ่เขาบ่เขา
แบดเบิดบ่ใบนี่มันต่อ
บ่แม่นดอก
ป๋าช็อตว่างันบังเดียวหนึ่งเอาเช็คเช็คต่อครับเช็คต่อครับ
สตาร์ทสตาร์ท
สตาร์ทรถติดแบตแห้งปานนั้นล่ะ
เอาเอามาอีกทีนึงเอามาอีกทีนึงถ้ารถติดแล้วมันแห้งอยู่แล้วหนึ่งสองสามไป บ่ดอกบ่ดอกขั้นปันแน่นแล้วพอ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 เอาต่อเช็คต่อเช็คสาย จุดบังแรกครับย่าแม่กระโปรงแดงเอาขี้เมฆมาเฮ็ดให้ฝนตกคือขอเพิ่นเลยเด้บ่ได้เว้าเล่นนะหมู่เจ้าเสียบ่เสียก็ซ้ำแต่ข่อยเสียข่อยไปขอเพิ่นนั่นบ่เสียเขาเบิ่งใน YouTube กับคลิปเดียวของหม่องกาโน่เด้อครับเด้อ เออเดี๋ยวก็เห็นว่าผมไปถ่ายไปแล้วว่ามาขอฟ้าขอฝนน้ำเพิ่น เออ
ไอ้สัน
ผู้ใดบันติดตามหม่องก็ติดตามให้แน่ ผู้ใดบันกดไลค์กด subscribe โอ้ยว่าเป็น subscribe subscribe โอ้กด subscribe แน่เห็นไหม
มาได้มาได้เอ็กมาได้พี่เอ็ก
เอาเข้ามาทางไหนเข้ามาทางไหน
พี่มาจ่ายจุพี่
เมื่อนี้มาถวายย่าแม่กระโปรงแดงเพิ่น
มามา
เอากำลังแก้ไขอยู่ครับทั้งฐาน เป็นของคนบ้านหินนะครับได้ช็อตบ่เข่าครับต่อมีปัญหาหรือไฟมีกับบ่ว่ากัน เอาลาตอนค่อยว่ากัน เอาบังต่อไปครับสามเท่าครับนี่กำลังรอคิวอยู่ใต้ห่มบัก บักนี่เขาบักอีทก เออคันบอกภาษาลาวเขาบักข้อยเสียก อืมปีนี้มันแรงครับบักข้อยเสียกบอกหน่วยเลย เอออดเอาพี่น้อง จังไหนมาขอฝนนี่ละ
มันหมดแรงเนาะ
เอา กำลังใจโตอยู่ครับต้นฐานครับ เอาพร้อมแล้วครับคนบ้านหินครับเอาไหมครับสามสองหนึ่งไป ครับสบายแม่กระโปรงแดงครับผม ลำโตเลยครับเด้อ ถือว่าเอ้าเอานิดนึงครับสับเอ้ย โอ้ยเอาอย่าไปเข้ายอดเข้าข้ออย่าเจนจักหน่อยนะครับเด้อแต่กะข้อครับลักษณะข้ออาจเบิ้งแล้วขึ้นที่สู่ได้ครับผมพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเวียงนะครับเด้อกลับรอบโตครับก้อนบอลเบิดครับพอเบรกพอเบาอยู่พี่น้อง หนังจะก็โกงโกงหลายครับพี่น้องมีแน่เด้อ ช่วงนี้ลักษณะเผาหลายครับโตก็อยากก้มแห้งพี่น้องอ่ากับเบิ้งกันครับว่าช่วงเบิดควนแล้วเบิดข้อเก่าข้อตัวยอดเบิดควนแล้วมันสิว่างโตได้บ่พี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ไหลไปน้ำลม อ้าวควันเบิดแล้วครับพี่น้องอ่ายังมีตัวปิดออกมาอีกเดี๋ยวแมบเดี๋ยวแมบพี่น้อง ผมจวงเอาเหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบพี่น้องเห็นบ่ครับผม
เบิ่งกันเบิ่งกัน
เบิ่งน้ำกันนะครับเด้อลักษณะนี้อักบ้านละเอ็นนะ ครับตาเป่าก็ชัดเจนครับขอบคุณแสงแดดนะครับเด้อแสงแดดแม่แม่ไปเห็น อักบ้านละเอ็นนะกลับบ้านเก่าแล้วครับลักษณะนี้ คันลักษณะนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าสิบห้ายก ไม่ขึ้นครับผมจ้วงลงเลยบานนี้ ถือว่ามองฟันตรงให้ก่อนเลยครับ จ้วงแห้งเลยพี่น้องลักษณะ บ่มีการเผาใหม่เลยครับนี่ คูรูเลย หางกระโกงขาดแล้วบ่ขาดแล้วพี่น้อง
เอาเบิ่งได้จากของไฟสร้าง
เจ้าของบังไฟเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเห็นน้ำกันทุกคนเด้อฝาขาวขีดคิ้วทางแล้วนั่นใกล้แล้วครับเลยไปไม่ไงแล้วสุดท้ายลงมาแล้วครับนี่ ไปไม่แล้วอีลงมาตัด เวลา เอาไปร้อยยี่สิบห้าวินาที ลั่งแต่งตัวกระบังต่อไปเป็นสามเท่าครับพี่น้องมาถวายย่าแม่กระโปรงแดง
ยับไป
รหัสเป็นเจ็ดศูนย์ แผลเดียวเลยครับบ่ขึ้นบ่ลงอ่าผู้ที่ต่ำสร้างขึ้นสร้างก็ค่อยว่ากันไป
เจ๊แก้ว
เจ็ดสิบแผลเดียว
ผู้ใดมึงโอ้บักนี่
เพิ่นว่าใส่สีสามเท่าละมาแห้งเมื่อโยนสายใหญ่นั่นเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่น เมื่อนกับมันครับ อ่ามามือนี้เบิ่งครับก็มีน้อยสามเท่าครับ
ใช่เอ้า
ห่วยทางหลังว่าพร้อมแล้วทั้งหน้าเตรียมตัวบ้านแล้วอยู่ สามเท่าขอให้โชคดีครับผมแล้วสามสองหนึ่งไป เอาคือไปทางพุ่นน้อย ไป สามรอบสี่รอบสามเท่าเอ้ยไปกับบ่ถือทางครับ ถือว่าสาหัสครับ
จบแล้วนะ
เดี๋ยวครับรอเช็คให้พี่น้องเขาสบายใจกันครับผม โอ้ยออกไปว่าไม่รุ่นเลยครับผม หางบ่ขาดครับยังอยู่ครบเลยครับเด้ออุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนยังอยู่ได้แต่แต่ลักษณะลำตัวไปบ่ได้ครับผมเจนสามเทียครับพี่น้อง
โคโลเลย
โอ้ยหัวข้อกับพ้นเปิดครับพี่น้องใส่หัวครับ
หางกระโปง
ดักลงหางกระโกงแห้ง
โอ้กลางหางเลย
กลางหางครับขาดแหล่บ่ขาดแหล่แล้วพี่น้อง
โคโลเลย
โคโลเลยนั่นเดี๋ยวไปตาเป้ายังโคโลอยู่ครับนั่นพี่น้องนั่นเห็นกันนะทุกคนเนาะเจ้าของบังไฟกะตรงเลยบอกตรงๆเลยครับฟันธงเลย ยกไม่ขึ้นครับผมอ้าวถือว่าเจ้าข้าเจ้าฉบับสามเท่าไปแก้ไขไหมครับเด้อวันศุกร์หน้าครับบ่ายสามมาแก้กันไหมอู้เห็นบังไฟออกไปกับไปผิดทางแล้ว เทิงเจนหนึ่งจังหวะขึ้นเจนข้ออีกเขายอดเจนอีก
เขาไล่อยู่ข้างก้น
เห็นบ่พี่น้องเขาไล่ข้างควนโอ้ยผมผมหากระรอเวลาจริงครับผมบ่เป็นหยัง เอาให้เวลาจริงออกมานั่นที่เขาฟ้าดำแล้วพี่น้องนั่นมองควนยักษ์นั่น เขาฟ้าดำแล้วฟ้าดำก้อนใหญ่นะครับเป็นรูปขึ้นเรือรบนั่นครับนั่นเห็นบ่ เออสีตาเป้าเพิ่นเมืองนะครับนั่นเห็นบ่นั่นน่ะทุกคนเนาะ อยู่กลางฝ่าดำนั่นครับยอดไล่แจ้งแจ้งเห็นบ่มันสอกว่าครับผม อ่าเบิ้งพี่น้องเบิ้งเห็นน้ำกันเด้อฝ่าแจ้งเรียบร้อยแล้ว ลักษณะนี้ครับ ยกไม่ขึ้นเลยนะครับเด้อเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกันรอเวลาจริงนะครับครับ เอาครับระดับลดระดับลงมา ตอนนี้ห้องก็ลอยอ่อนๆพี่น้อง เอาไปบอกเรื่องรหัสหรอกครับตอนนี้ ให้เช็คของอาจารย์เจ้าค่ายฉบับเรียบร้อยแล้วครับเป๊ะแล้วเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวินาที ถ้าสี่สิบแพ้เดียวนะครับเนาะ ขอให้โชคดีเด้อ อ้าวพร้อมไป สามสองหนึ่งไป ไปแล้วครับซุปเปอร์มอน ลำโตจังหวะแรกถือว่าผ่านพ้นไปได้เลยครับเด้อมารอเบิ่งช่วงเข่าข้อสุดยอดครับพี่น้อง เอามันจะเป็นยังไง ลักษณะนี้ถือว่าลำโต ยังถือว่าในเกณฑ์ดีครับพี่น้อง แต่ข้อก็อยากเงาในในโนมแห้งครับ เอาสิเบรกย่ำใดแล้วพี่น้อง
ถือว่าไหลบ่ถือว่าไหลบ่เสียหายบ่เสียหาย
บ่เสียหายบ่
บ่เสียหายบ่เสียหาย
เบิ่งน้ำข้นครับพี่น้อง เบิดจะเบิดไปซื้อ กับท่าเดียวเลยครับผมโอ้ยเห็นป่ะพี่น้อง
เห็นเห็น
ยาวเลยครับ
เห็นเห็นเห็น
เจ้าของบั้งไฟเบิ่งน้ำเด้อปฏิว่ามึงก็เห็นกูบ่เห็นบ่แม่นเด้
หางเสียบด้วย
ฝ่าดำไล่เสียบเลยครับเสียบบัดนี้มาเปลี่ยนเป็นหางครับผมเก่งเก่าบ่อยู่แล้วพี่น้องร้อยสี่สิบเก่าบ่อยู่แล้วครับตอนนี้บ่ไหวแล้วนี่
เสียบเร็วเสียบเร็ว
เสียบเร็วเลยครับนี่ฝาขาวทะลุฝานี่แล้ว นี่นี่มาหาฝาขาวแล้วครับนี่ฝาดำฝาข้ามมาหาฝาขาวพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อเปลี่ยนสีนี่มาเข้าสีขาวครับผมหางเร็วเลยครับลักษณะบอกไฟบ่ได้เผาเลยครับเด้อนี่ โคโลซื่อๆแต่เสียบครับพี่น้อง ซุปเปอร์หมอนทองนะครับเด้อ แก้ไขครับนี่เริ่มแล้วครับอยู่เหนือไปไหมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่น้ำกันบ่ลีลีลงมาแล้วครับนั่นเหนือไปไม่สูงแล้วแป้งแล้วครับผมให้ช่องแล้วครับสุดท้ายปั๊บ เวลา เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าวิฐานะมาช่วยงาน เอาเพชรลำหนึ่งมาลงรหัสแล้วครับเพชรลำหนึ่งบ้านนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อเราจากคนบ้านหินมาผ่านมาใส่เพชรลำหนึ่งแล้ว เอากำลังเดินทางมาครับเพชรลำหนึ่ง น้องแป้งหนึ่งฐานนะครับเด้อน้องแป้งเอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง ประกาศแล้วว่าให้เล่งออกมาเพราะนั้นโดนพี่น้องบูออกมาแล้วพุ่นนะกวกคากวกคาครับเมื่อนี้มาถวายยาแม่กระโปรงแดง อีกสามหางครับบูขึ้นบูไปบูมาเอาถึงฐานครับพี่น้อง มามาเบิ่งกันครับ รหัสเขาแจ้งมาสามสิบห้าสิบสู่บ่สู่ บ่สู่คือจุดซื้อๆครับผมเอา บรรยากาศนะครับเด้ออยู่ในงานเจ้าแม่กระโปรงแดงเฮา เอาบั้งไฟมาถวายครับพี่น้องมามาเบิ่งกันครับ แม่กระโปรงแดงอ้าว ปาดหมองไฟลูกที่พอว่าบ่ไรดอกกูเห็นแล้วมันจุดอยู่หน้าบ้านกูแตกสองบังว่าซั่น <laughs> อ้าวรหัสเพิ่นยี่สิบสามสิบครับมีร้อยข้างหน้าครับ เอาไปดำเนินก่อนเนาะ เอาห้าสิบห้าเพชรหนึ่งพร้อมหรือยัง อ้าวออกนิดนึงครับเดี๋ยวเพชรหนึ่งออกก่อนเพชรหนึ่งพร้อมแล้วขอให้โชคดีครับสามสองหนึ่งไป โอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้กำลังสิดีครับพี่น้อง โอ้ยไปเบรกยอดเบรกข้อนิดนึงครับพี่น้อง ส่งสิดีแล้วพี่น้องเดี๋ยวเช็คก่อนครับ โอ้ยกำลังสิทรงลำโตสุดยอดแล้วว่างันนี่เขาข้อปั๊บเจนยาวเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งกันครับ ผมล็อกเวลาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอกรรมการเช็คให้เรียบร้อยครับพี่น้องไม่ต้องตกใจครับพี่น้องเห็นกันทุกคน
อันตรายอยู่ที่หาง
ลักษณะวันขาดครับพี่น้องอันตรายอยู่ห่างเด้อลักษณะนี้เผาดันพี่น้องดันลงครับไม่ได้ดันขึ้นนะเปิดหัวแล้วครับ
โค้งหลาย
หางโกงแห้งครับพี่น้อง
หมุนมาหันละ
หมุนครับลักษณะโอ้ยพี่น้อง โคโลเลยครับนี่มองไปตาเปล่ายังชัดเจนเลยครับ โอ้ยพี่น้อง ลักษณะการเผาไหม้บ่มีแล้วครับมันขึ้นไปมันดึงตัวเจ้าของเขาข้อแล้วครับเจนเลย เล่าคูรูแล้วก็หักลงหักลงตัววักตัววักเลยครับผมนี่เปลี่ยนได้นิดนึงครับผมหัวไหลแล้วแลนตีมงกวงครับพี่น้อง
แหลนตาเดียวเลยนะฟ้า
แลนแล้วเห็นบ่ขี้ฟ้านะครับ ลักษณะแล้วบ่เบรกแล้วครับพี่น้องบ่เหยียบเบรกบ่ถึกแล้ว ไหลอย่างเดียวครับพี่น้องเห็นบ่เจ้าของบั้งไฟเห็นบ่เบิ่งน้ำกันเด้อปฏิว่าตากูคือบ่เห็นตามึงคือเห็นปฏิว่า เอาเสียแปรด้วยครับเด้อบางนี่นะครับเด้อรหัสเป็น หกสิบแปรเดียวครับผม อันนั้นห้าสิบห้าที่มาได้ครับเด้อน้องแป้งทั้งฐานครับผมกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้องอ้าว ยาผูกกระโปรงแดงครับพี่น้องเขามาเบิ่งครับน้องแป้งครับผม แต่บางนี่ในทีมงานของหนุ่มเมืองซีนะครับเด้อเป็นใส่ชื่อเสียแป้ พร้อมแล้วครับผมน้องแป้งครับห้าสิบห้าที่มานะครับนะ ขอให้โชคดีนะครับเด้อสามสองหนึ่งไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตะไลหางพี่น้องผมล็อกเวลาไปเรียบร้อยแล้วเช็คให้มันเรียบร้อยกันครับว่ามันดีบ่ดี ลักษณะหางอยู่ข้างควนเด้อพี่น้องเด้ออ้าวมันปลอดภัยแล้วละมันบ่อยู่ไกลๆโซนของเฮาแล้ว ลักษณะควันที่ติดบังออกมานั่นคือ บังกับควันแต่หางนี่เด้อครับเด้อหางอันตรายเด้อทางซ้ายครับพี่น้องผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านเฮาบ่
ผ่านผ่าน
เอาผ่านแล้วครับอู้แตกผู้ผู้แตกหัวมือครับหัวออกแล้วพุ่นนะ เอาแต่หางบ่มีครับพี่น้อง เอามันจบแล้วฟัง เรียบร้อย เขายังหวนบ่ มันจบแล้วหม่องกาโน่ เออเอา
คู่กันมา
เรียบร้อยเลยครับคู่กันมาเลยครับนี่ทั้งหางทั้งบังพี่น้อง เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ
หัวแซงหางแล้ว
พวกเนี่ยหางทั้งซ้ายบังทั้งขวาครับแม่ที่มาหากันบ่เนี่ย ถือว่าน้องแป้งขอแสดงความเสียใจด้วยครับเด้อเดี๋ยววันศุกร์หน้าเจอกันไหมครับผม ถือว่าตัดเวลาเอาไป ร้อยวินาทีไปเลย โอเค
ฝาน้ำ
ฐานะมาซอยงานนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เสิร์ชให้ไปร้อยวินาทีเลย เอา เราได้แจ้งไหลไปหาควนนะพี่น้อง กลางควนเลยเห็นบ่ ขาวบนดำก้อนใหญ่นะครับกำลังลงมาแล้วพี่น้องนานละลันละ อ่าเอา เอา เป็นบ้าผมว่าเปลี่ยนท่าโจ้เสย โจ้กับบ่ไหวเราหางกับหักแรงๆแล้วนั่นนะ เอาแล้วครับตอนนี้เป็นนักประดาน้ำเรามุดแล้วปื๊ดเอาเงาเราพี่น้องฟันตรงเลยครับ เอาไปแบ่งกันเลยไม่ไหวไม่ไหวพี่น้อง ลีดแล้วครับรับไปไม่สูงแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้วลีดลงมาสุดท้าย
เจ็ดเจ็ด
ตบ
ตึง ร้อยสามสิบ
หนึ่งสามศูนย์ อ่าร้อยสามสิบนะครับเด้อ
มันง่ายป่ะ
เอาต่อบางน้อยอีก เอานี่เราเอาเลยเพราะเป็นยังบางน้อยสามสองหนึ่งไปยี่สิบสามสิบ หกหุ่นครับพี่น้องเอาถวายยาปูกระโปรงแดงปานมาขึ้นดีแท้เอาปาดคอเร็วครับพี่น้องอยากเสด็จนิดนึงแต่กับธรรมชาติของบั้งไฟน้อยนะครับเนาะ เออคือปลาคอถือตีหัวนั่นละ หัวไหลเลยครับนี่ลักษณะบ่เบรกบ่เบาเอาเบิ่งก่อนครับเบิ่งไปจะเข้า ก้มครับลักษณะน้ำหนักอยู่ที่หัวด้วยครับพี่น้องเด้อหัวก้มอย่างเดียวมุดมุดเอาปนดำเห็นว่า ก้มจ้วงก้มจ้วงเลยครับนี่ดำแทรกๆอยู่ครับดำไล่ดำไล่แทรกของมหาแจ้งนี่พี่น้องขีดใต้แล้วเกี่ยวลงมาเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นสีแต่เป้าเห็นแล้วครับจานมาเง่าเลยครับอากบาลละเอียดแล้วนะนั่นครับเห็นบ่ลิลิแล้วนั่นเหรียญเหรียญไหนไปไม่สูงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปครับเขาหาช่องว่างอาจารย์ โอ้บ่ไหวแล้วครับบ่ไหวแล้วสุดท้ายแล้วตับ เวลา
หกสิบพอดี
หกสิบพอดีบ่ได้มีเลขอื่นเลย เอา